สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แอนออร์แกนิค ค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะเป็น คลิปที่เราได้จัดส่งลำไยสีชมพูนะคะ ต้นนี้แหละ ซึ่งดกมากในปีนี้ และปลายเดือนสิงหาเนี่ยลำไยสีชมพูก็จะสุกพอดี สุกเต็มที่ วันนี้ก็จะได้เก็บ ที่เหลือเนี่ยลงมาทั้งหมดเลย เพราะเกินไปจากนี้อีกสัก 4-5 วัน ลำไยก็จะขึ้นหัวหรือว่าโดนฝนลูกลำไยก็จะ เน่าแล้วก็จะร่วงนะคะ อันนี้ก็เลย ขึ้นไปตัดกิ่งตกแต่งกิ่งลำไยด้วย พร้อมกับจะได้เก็บลำไย นำมาแพ็คกล่องจัดส่งให้กับผู้ที่ สั่งซื้อนะคะที่กรุงเทพ และส่วน ลำไยส่วน อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไป ทำบุญที่ศาลเจ้าตรง ไนท์บาซ่า ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะ ได้มีความตั้งใจไว้ว่า จะนำไป ส่งไปที่ดงหลวง กกกอกนะคะ ที่บ้าน ลุงพล-ป้าแต๋น ครอบครัวของป้าแตน ลูกโต สีชมพูนี่จะมี พันธุ์ลำไยสีชมพูนี้นะคะ เนื้อจะหนา กรอบเหมือนกับพันธุ์ลำไยพันธุ์แห้ว เม็ดในลำไยก็จะเล็ก บางปีก็จะ ออกสีชมพูให้เห็นชัด แต่ปีนี้น่ะ ไม่ค่อย ออกสี อาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศ หรือใน ด้าน ส่วนตัวนะคะ แต่ความเชื่อความศรัทธาส่วนตัวก็จะ คือ จะเชื่อศรัทธาในทั้งองค์พญาครุฑและพญานาค เคารพศรัทธา องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ ที่ตั้งอยู่ที่ลานข้างบ้านของลุงพล-ป้าแต๋นที่กกกอกดงหลวง ก็ได้เห็น คลิปวิดีโอที่มี คณะของพระอาจารย์โทน นะคะ ได้มาที่จะสร้าง องค์ปู่ปาริจิต ตรงบริเวณลานดินนะคะ ที่กำลังถม แล้วก็ ลุงพล-ป้าแต๋นก็ ให้ FC ที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้าง เห็นคลิปที่ลุงพลก็พูดถึงวัตถุประสงค์ที่จะสร้างองค์ปู่ปาริจิตนะ แล้วก็ ตรงหน้า ธนาคารออมสินเลยอ่ะ แล้วก็บอกเลขที่บัญชีว่า โอนเข้ามาร่วมสร้างองค์ปู่ปาริจิตได้ตามเลขที่บัญชีนี้ เราก็เลยจดไว้ ส่งเงินเข้าไปร่วมสมทบทุนสร้างอยู่ จำนวน 999 บาทค่ะ นี่ก็จะเป็นความเชื่อและศรัทธา ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ได้เก็บลำไยลงมาจากต้นเรียบร้อยแล้วก็ต้องมา ตัดแต่ง กิ่งออกนะคะเพื่อจะแพ็คลงในกล่อง นี่ก็เป็นได้เขียน นำส่ง นะคะป้าแตนตามหมายเลขที่นี้ ก็จะส่งไปตามที่อยู่ของ ป้าแตนอยู่ 4 กล่องด้วยกัน แล้วก็มี เขียนจ่าหน้าซองและมีหมายเหตุลงไว้ด้วยว่า แต่ละกล่องน่ะ เราต้องการให้ ฝากต่อนะคะไปให้ใครบ้าง มีตาชาญยายสมควร น้าต่ายน้าแต่ แล้วก็ มีส่วนหนึ่งก็ อยากจะขอฝาก นำ ลำไยสีชมพูนี้นะคะไปจัดถวาย ที่ หน้าองค์ปู่ปาริจิต ตามที่ได้ตั้งใจไว้ค่ะ แต่ก็ต้องมาเจอปัญหาในการขนส่ง จัดส่งลำไย เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ทำให้การขนส่งได้ช้า แล้วก็ ของสดหรือพวกผลไม้เนี่ย ก็จะเน่าเสีย ตอนที่ไปส่งเนี่ยได้ส่ง ไปตรงไปรษณีย์นะคะ ทีแรกเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้แพ็คจัดส่ง ใส่ลังใส่เข่งอะไรเงี้ย พอเราไปส่งแล้วเราแพ็คใส่กล่อง แล้วก็เจาะรูให้กันให้ลมระบายเข้าไปในกล่องไม่ให้อับชื้นน่ะ เหมือนที่เคยส่งเมื่อปีที่แล้วพอไปถึง ไปรษณีย์เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ก็บอกว่า จะต้องแพ็ค ลำไยน่ะใส่ ลังพลาสติกหรือเป็นกล่องพลาสติก เพราะว่ามันจะมีปัญหาในการขนส่งล่าช้า เพราะของจะเสีย แต่เมื่อครั้งแรกเราแพ็คมาใส่กล่องกระดาษแล้วก็จะรับไว้ก่อน แต่ครั้งต่อไปก็ต้องใช้ ลังพลาสติกหรือกล่องพลาสติก แล้วก็ให้เซ็นใบยินยอมในกระดาษแผ่นเล็กนะคะว่า เราจะไม่เรียกร้องความเสียหายหาก ผลไม้ที่เราส่งไปเนี่ย มันเกิดความเสียหายขึ้น เป็นประสบการณ์ในการจัดส่ง ผลไม้นะคะลำไยจะส่งทางไปรษณีย์ EMS ในช่วง สถานการณ์ที่มี โรคโควิด -19 ระบาด ล่าสุดก็ได้เข้าไปตรวจสอบ การจัดส่งพัสดุ EMS ทางไปรษณีย์ เรียบร้อยแล้วก็เห็นว่า พัสดุ คือลำไยทั้ง 4 กล่องเนี่ย ทางป้าแตนก็ได้รับเรียบร้อยแล้ว ส่ง วันจันทร์นะคะ ก็เห็นว่าได้รับแล้ววันพุธตอนเย็นค่ะ แต่ 2-3 วันมานี้ ทางนี้ก็ มีธุระหลายอย่าง ไม่ค่อยได้เข้าไปดูคลิป YouTube ว่า ลุงพลป้าแตนน่ะได้รับ ลำไยแล้วหรือยัง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจ โดยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ